กราบนมัสการ กราบนมัสการนะครับตุ๊ลุง
เจริญพร ว่าใดโยม
คือผมมาขอสารภาพบาปครับ
อะหยังแหมหม้อ
คือตี้ผมตั้งสัจจะว่าจะขอยั้งเหล้าเข้าพรรษา 3 เดือนครับ ต๋อนนี้พรรษาผมแตกแล้วครับ
โอ้ อั้นมันก็ผิดศีลแล้วก่าโยม
คือมันบ่แม่นความผิดของผมอะครับ
มันเป๋นใด
มันเป๋นความผิดของมือกับปากผมครับ ตี้มันบ่สามัคคีกับใจ๋ผมครับ
อ้อ ว่าไปเลยนะโยมเน่อ
คือใจ๋ผมแต๊ๆ นะครับ ตั้งใจ๋แน่วแน่ว่าจะบ่กิ๋นครับ แต่มือผมนะครับ มันก็ไปก๋ำเหล้าถอกใส่แก้ว และมือผมมันก็ยกแก้วเหล้าใส่ปากผม ปากผมมันก็อ้ารอแก้วเหล้าครับ บ่ากองเหล้าเข้าปากปุ๊บ มันก็ลื่นลงคอเลยอะครับ ใจ๋ผมแต๊มันบ่กิ๋นครับ แต่มันบ่สามารถตี้จะควบคุมมือกับปากผมได้ครับ ผมก็เลยกึ๊ดว่ามันบ่ใจ้ความผิดของผมอะครับ
โยมเหย โยมต้องตั้งสติหื้อดีๆ เน่อโยม
โอ้ อันเรื่องสตินี่นะครับ คือต๋อนแรกผมก็มีสติอยู่ครับ ช่วงหลังนะครับ บ่ากองโควิดระบาดหนัก ผมก็เลยมีทั้งสติและสตางค์ครับ บ่มีสติเพราะบ่มีสตางค์ครับ สติเลยพังเพราะบ่มีทั้งสตางค์และสติครับ
โอ้ อันเรื่องอย่างอี้อาตมาก็จ้วยบ่ได้เน่อ
จ้วยได้อยู่ครับ ตุ๊ลุงครับ แบบว่ามาม่า ปลากระป๋อง ของกิ๋น จิ๊นส้มแคบหมูห่อนึ่ง ข้าวสารอาหารแห้ง มีพ่องก่อครับ ถ้ามีผมจะไปปู๋จามาไว้กิ๋นในยามตี้บ่มีสตางค์ครับ
ช่วงโควิด คนเข้าวัดทำบุญน้อยโยมเหย ข้าวสารอาหารแห้ง มาม่า ปลากระป๋อง บ่มีสักอย่าง ตังวัดก็ขาดแคลนเหมือนกั๋นเน่อ
โอ้ เป๋นว่าตังวัดก็บ่มีเหมือนกั๋นครับ
แม่น
โอ้ อั้นก็ยุ่งอะเนาะตุ๊ลุงเนาะ ถ้าบ่มีก็บ่เป๋นหยังครับ อั้นผมขอยืมตังค์ได้ก่อครับ
โอ้ บาปเน่อโยมเน่อ เกินไปละ มาถามยืมตังค์กับพระสงฆ์องค์เจ้า สตางค์เก่ายืมเมื่อปี๋แล้วยังบ่ใซ้เตื้อฮู้ก่อ หนี้อันเก่าก็ยังบ่ได้ใซ้ แล้วเมื่อใดจะใซ้ โอ้ เจอโควิดมาจะอี้ งานนิมนต์ก็หาย งานบุญก็บ่ได้จัด งานวัดก็บ่หื้อมี ก้ามือศาลาแป๋งวิหารก็ยังบ่ได้จ่ายเขาเตื้อนี่ฮู้ก่อ อัตตาหิ อัตตโน นาโถ เน่อโยมเน่อ
อัตตาหิ อัตตโน นาโถ ป้อเมียเป๋นตี้เปิ้งของลูกจายแม่นก่อครับ
โอ้ บ่ใจ้จาใดโยม อัตตาหิ อัตตโน นาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
โอ้ กะครับ อัตตาหิ อัตตโน นาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนนี่นะครับ อั้นผมก็ขอกราบสุมาอภัยด้วยครับตุ๊ลุง อั้นก็อี้กั๋นแล้วกั๋นครับ ขอตุ๊ลุงปั๋นปอนดีๆ งามๆ หื้อผมสักปอนเต๊อะเนาะครับ
พนมมือเน่อ ครับ ปอนขี้เหล้าเน่อ กุศลาธัมมา อกุศลา
โอ้ บ่ใจ้ก้า ตุ๊ลุงอย่าไปเลย